คือฝรั่งเศสซึ่งมีกองทัพใหญ่กว่า ประเทศไทย ก็ถือโอกาสที่ไทยได้ไปตัดสินใจยิงเหมือนกับเหตุการณ์เมื่อสองสามวันเขมรได้ตัดสินใจยิงมาในประเทศไทยซึ่งไทยมีกองทัพใหญ่กว่าแล้วไปยอมเจรจายุติการยิงโดยไม่ยื่นเงื่อนไขเอา สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรกลับคืนมาได้อย่างไรครับฝรั่งเศสยังทำกับไทยเลยครับ นอกจากนั้น ฝรั่งเศสเมื่อเซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้วมองซีเออร์ปาวีซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสก็ออกจากกรุงเทพไปกับเรือรบสองลำนั้น พร้อมทั้งเงินสามล้านบาท ไปตั้งค่ายอยู่ที่เมืองจันทบุรีและตราดต่อไปเพื่อยึดไว้เป็นประกันอีกหลายปีครับ นี่คือวิธีการของชาติมหาอำนาจ ที่จะกระทำแต่เราไม่ได้ต้องการให้ไทยเนี่ยไปข่มขู่กัมพูชาและไปยึดดินแดนกัมพูชาเหมือนกับกรณีฝรั่งเศสเราขอเพียงว่า สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเราต้องยื่นเงื่อนไขในข้อห้าว่าเอากลับคืนมาและ เขมรจะต้องถอยไปทันทีถ้าไม่ถอยก็รบกันต่อไปถือโอกาสจากการที่เขมรยิงไทยเลย ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ข้างสงคราม ไม่ใช่ข้างสงครามนะครับอย่างที่สถาบันสันติประชาธรรม เอ่ยถึงนั้น และนักวิชาการหลายคนพยายามพยายามเอ่ยถึงนั้น ถามหน่อยเถอะว่า เรามีกองทัพไว้ทำไม เรามีกองทัพไว้ป้องกันเขตแดนใช่หรือเปล่า แล้วเมื่อมีการลุกล้ำเขตแดนโดยการยิงเข้ามาแล้วเรายิงโต้ตอบเนี่ยถือว่าเป็นการคลั่งสงครามเหรอ อย่างนั้นก็ต้องเลิกกองทัพเลยใช่หรือเปล่า ฮะนี่อยากจะถามไปยังนักวิชาการเพราะฉะนั้นคุณอภิสิทธิ์ครับตอบสั้นๆอีกนิดเดียว ว่าที่เราเห็นว่าคุณมีท่าทีอ่อนแอ และไม่เหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรี และไม่เกี่ยวกับว่าคุณมีผลประโยชน์ส่วนตัวหรือไม่ ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะคุณไม่มีผลประโยชน์ส่วนตัวแต่คุณมีผลประโยชน์ของประเทศชาติและคุณเป็นนายกรัฐมนตรีมีอำนาจตามกฎหมายมีสถานะทางกฎหมายและอาสามาเป็นนายกรัฐมนตรีและในคำอาสานั้นก็มีคำสัตย์ปฏิญาณและมีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญวันนี้คุณไม่ทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญที่ดูแลแผ่นดินไทยต่างหากครับ เอาละ ถ้าหวนกลับไปที่ประวัติศาสตร์ ก็จะเห็นได้ว่ากรณีฝรั่งเศสได้เข้ามาลุกรานประเทศไทย แต่กรณีไทยไม่ได้ลุกรานประเทศกัมพูชาแต่อย่างใด เมื่อกัมพูชาลุกรานมาเราก็มีสิทธิชอบธรรมที่จะโต้ตอบ แล้วคุณอภิสิทธิ์ เขามาสร้างวัดแก้วตั้งแต่ปี สองห้าสี่หนึ่ง ปล่อยคาราคาซังมาจนเขียน เอ็ม โอ ยู สองห้า สี่สาม ปล่อยคลาคลาซังมาจนถึงรัฐบาลของคุณที่กลับหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณก็ไม่สามารถเอาพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรกลับมาได้แล้วคุณก็ยืนยันตลอดเวลาว่า สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรยังเป็นพื้นที่มีปัญหาทำให้เป็นพื้นที่มีปัญหาไปได้อย่างไรทั้งๆที่เป็นแผ่นดินของประเทศไทย และที่สองศาลโลกก็ไม่ได้ตัดสินเลยว่า สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเป็นของเขมรให้เป็นของเขมรได้เฉพาะพื้นที่ในปราสาทพระวิหารเท่านั้นคุณวิสิทธิ์ครับคุณไปทวนคำพิพากษาศาลโลกซึ่งอดีตหัวหน้าพรรคของคุณเป็นทนายความครับหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช ครับ เพราะฉะนั้นคุณปฏิบัติแย่มาก นะครับ การอ้างของคุณก็แย่มาก นะใช้ตรรกะผิด เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับ เมื่อเขมรฉวยโอกาสยิงเข้ามา ไทยตอบโต้ เขมรฉวยโอกาสยิงมาจากในบริเวณปราสาทพระวิหารไทยก็ตอบโต้ไปที่จุดจุดยิงเขมรก็กล่าวหาว่าเรายิงเข้าไปเพื่อทำลายปราสาทพระวิหาร แล้วเขมรก็ยืนยันว่าอยู่ในพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร แล้วรบไปรบมาเขมรก็ขอที่จะสงบ ในการที่ต่อสู้ในครั้งนี้ เราทำไมเมื่อเราได้เปรียบแล้วเราทำไมจึงไม่ยื่นข้อห้าเข้าไปว่าจะเจรจาและสงบได้จะต้องออกจาก สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรมิฉะนั้นเราจะรักษาอธิปไตยตามสิทธิ์อันชอบธรรมครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องที่นายกพยายามจะอ้างว่า ท่านไม่มีผลประโยชน์ เรื่อง สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเรื่องกอด เอ็ม โอ ยู สี่สาม ไว้ เป็นการอ้างที่เลื่อนลอยใช่ไหมครับอาจารย์นิพพครับเพราะว่าคำว่าผลประโยชน์ ในที่นี้เนี่ยมันตีความได้หลายอย่าง
ครับ ถ้าจะตีความไปให้ลึกอีกนะฮะ
ครับ
คุณอภิสิทธิ์อาจจะไม่มีผลประโยชน์ส่วนตัว
ครับ
ในพื้นที่ แถบชายแดนเลยแต่คุณอภิสิทธิ์ยอมรับไหมว่า ในคณะรัฐบาลของคุณมีผลประโยชน์ ทหารบางคนมีผลประโยชน์ กลุ่มทุนของคุณมีผลประโยชน์ แล้วก็หัวคะแนนของพรรคร่วมรัฐบาลมีผลประโยชน์ผู้มีอิทธิพลตามชายแดนมีผลประโยชน์เมื่อคุณเป็นนายกรัฐมนตรีนะสิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือขจัดผลประโยชน์เหล่านั้นให้หมดไป ยังไม่ต้องพูดถึงพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรแค่ขจัดผู้มีอิทธิพลและผลประโยชน์เหล่านั้นให้หมดไปจากแนวตะเข็บชายแดนคุณยังทำไม่ได้เลย นี่เป็นหน้าที่นายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วถ้าจะตีความไปอีกคุณได้รับผลประโยชน์ทางอ้อมครับท่านนายก การที่คนของคุณคนในพรรคในร่วมรัฐบาลและข้าราชการบางส่วนของคุณรวมทั้งทหารตำรวจข้าราชการพลเรือน ได้มีผลประโยชน์ตามแนวตะเข็บชายแดน นะไม่ว่าเรื่องบ่อนการพนันการค้าของเถื่อนของเถื่อนการค้าขายอย่างอื่นรวมทั้งน้ำมันต่อไปในอนาคตนั้น แล้วคนเหล่านั้นก็อยู่ในรัฐบาลคุณ แล้วคนเหล่านั้นก็อุ้มคุณเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นอย่างนี้เขาเรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนครับคุณมีผลประโยชน์ทับซ้อนทำให้คุณอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้
อาจารย์พิภพครับขออีกคำถามหนึ่งนะครับ คนถามเยอะ ว่าถ้าไม่เอาอภิสิทธิ์ แล้วจะเอาใคร
ถ้า ตามรัฐธรรมนูญนะครับ การบริหารประเทศไม่เคยจนเรามีนายกรัฐมนตรีมาเยอะแยะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าไม่เอาอภิสิทธิ์ นะครับก็เราก็เลือกคนอื่นสิครับ ยังมีคนอื่นอีกเยอะแยะเลยครับ เพราะว่าการพูดว่าถ้าไม่เอาอภิสิทธิ์และเอาใครนั้น มันเป็นซุ้มเสียงของผู้เผด็จการครับว่าตัวเองเท่านั้นนะที่จะรักษาดูแลประเทศชาติได้ถ้าไม่เอาอภิสิทธิ์แล้วจะเอาใครมาดูแลรักษาประเทศชาตินี่มันซุ้มเสียงของผู้เผด็จการครับเพราะใครที่พูดคำนี้ แสดงว่ามี จิตสำนึกแบบเผด็จการว่าจะต้องมีคนคนเดียวเท่านั้นที่จะดูแลประเทศชาติได้ และในทางกลับกัน พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้ทำมาสิบกว่าวัน ได้ไปเคลื่อนไหว ตามจังหวัดต่างๆมาเป็นเดือนและได้พูดในเรื่องนี้ในหนึ่งร้อยเก้าสิบสามวัน ก็พิสูจน์ชัดเจนว่าคุณวิสิทธิ์ไม่สามารถที่จะดูแลปัญหาประเทศชาติได้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเขตแดนเรื่องทุจริตคอร์รัปชันก็ดูแลไม่ได้ เรื่องความเหลื่อมล้ำต่ำสูงในสังคมไทยก็ดูแลไม่ได้ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอย่ามาถามว่าถ้าไม่เอาคุณอภิสิทธิ์แล้วจะเอาใครแต่ต้องถามว่าถ้าเอาคุณอภิสิทธิ์ไปแล้วการเมืองที่ล้มเหลวก็จะคงอยู่ต่อไปการเสียดินแดนโดยเสียอธิปไตยก็ปรากฏอยู่ทนโทษว่าจะนำไปสู่เสียดินแดนในที่สุดอย่างนั้นจะเอาอภิสิทธิ์ไว้ทำไม พ่อแม่พี่น้องครับมีคนหกสิบสี่ล้านคนนะครับ ตามรัฐธรรมนูญ ก็เปิดไว้ นะฮะว่า ถ้านายกรัฐมนตรีมีความล้มเหลวในการบริหารบ้านเมือง ก็ยุบสภา หรือมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ จนกระทั่งสามารถพิสูจน์ได้ว่านายกรัฐมนตรี นั้นไม่เหมาะสม เพราะนั้นก็จะต้องถามกับคนที่ชอบถามคำถามนี้ มิฉะนั้นก็ต้องไม่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจสิ เพราะอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วจะเกิดคำถามขึ้นมาว่าถ้านาพิสูจน์ได้ว่านายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผิดพลาดแล้วจะต้องออกไป เพราะแพ้เสียงการไม่ไว้วางใจนั้นเนี่ย ก็ทำไม่ได้ เพราะไปติดยึดอยู่กับคุณอภิสิทธิ์เพราะนั้นไม่ใช่ครับถ้าเป็นนักประชาธิปไตยแท้จริงกระบวนการประชาธิปไตยจะมีการสรรหาเลือกคนกลับเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งในรัฐสภามิฉะนั้นก็จะต้องนำไปสู่การเลือกตั้งซึ่งจะมีพรรคการเมืองอีกเยอะแยะ นะที่ ไม่ใช่เฉพาะพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตย กระบวนการในระบอบประชาธิปไตยจะทำงานถ้าเราเชื่อมั่นในพลังประชาชนและในการตื่นตัวของประชาชนกระบวนการพลังประชาชนนั้นจะทำงานแต่ คุณอภิสิทธิ์ล็อกไว้ครับ ล็อกไว้ ว่าการเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคร่วมจะได้กลับมาจัดตั้งรัฐบาลอีกนี่เป็นการล็อกสเปคของคุณอภิสิทธิ์โดยเสนอแก้รัฐธรรมนูญเฉพาะเรื่องการเลือกตั้งและปาร์ตี้ลิสต์เท่านั้น ทำไมคุณอภิสิทธิ์ เมื่อเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีบอกว่าการเมืองล้มเหลว แล้วการเมืองล้มเหลวคุณอภิสิทธิ์ก็ยอมรับมาจากการทุจริตการซื้อเสียง เลือกตั้ง มาจากการทุจริตคอร์รัปชันมาจากนักการเมืองที่เลว ถามหน่อยว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญไม่สามารถป้องกันการทุจริตการเลือกตั้งได้ไม่สามารถป้องกันการทุจริตของข้าราชการได้ ทำไมคุณอภิสิทธิ์ไม่แก้ ทำไมไม่แก้กฎหมายเพื่อให้ป้องกันการทุจริตการเลือกตั้งหรือให้ทุจริตการเลือกตั้งยากขึ้นอีกคุณอภิสิทธิ์ก็ไม่ทำคุณอภิสิทธิ์กลับล็อกสเปคในการแก้รัฐธรรมนูญ ทำให้การเลือกตั้งครั้งหน้า ปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าพรรคประชาธิปัตย์กะจะมาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับเหมือนกับพรรคไทยรักไทยในอดีตแล้วก็ทำให้การเขตการเลือกตั้งเนี่ยเล็กลงนี่เป็นการล็อกสเปคเพื่อให้พรรคร่วมและพรรคประชาธิปัตย์กลับมาเป็นรัฐบาลอีกใช่ไหมแล้วมาปล่อยตั้งคำถามว่าถ้าไม่เอาอภิสิทธิ์จะเอาใครถ้าไม่เอาอภิสิทธิ์มีอีกเยอะแยะครับในจำนวนหกสิบสี่ล้านคนครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์นิพบครับ เรื่องผลประโยชน์นี่อาจารย์วีรพันธ์มาลัยพันธ์จะขยายความนะครับที่คุณอภิสิทธิ์พยายามบอกว่าผมไม่มีผลประโยชน์เรื่องดินแดนเนี่ยถ้าผมมีผลประโยชน์แล้วพิสูจน์ได้ผมพร้อมจะออกนอกประเทศ เชิญอาจารย์วีรพันธ์ครับ
ขอขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะนะครับคุณอภิสิทธิ์ครับ ท่านทราบหรือเปล่าครับที่บริเวณชายแดนนะครับหลักกิโล